สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้ว แม่ใหญ่เภามาแล้ว คลิปนี้พาพี่น้องเฮาถามโชเฟอร์ บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลเด้พี่น้องนะครับ เป็นน้องนุ่งเพื่อนร่วมงานที่เคยอยู่รุ่งทิวานำกัน นายหัวขับรถอยู่รุ่งทิวา ตอนนี้มาอยู่ไร่โชคเฉลิมวุฒิ มื้อนี้ประสบอุบัติเหตุ <laughs> จอดรถไว้ว่าซั่น เดี๋ยวสิถามว่าความ
จอดรถไว้แล้วรถมันไหลเอง
รถมัน
เลียนมาบ่
พากันอยู่เถียงนาว่าซั่น
เอาสัมภาษณ์กันเอง
เออ เดี๋ยวสิถามหนึ่งว่ามันเป็นจังได เว้าสู่พี่น้องเฮาฟังอะนะ พี่น้องเฮา แฟนคลับพี่น้องเฮาหลายคนถามว่ามันเป็นจังไดนะครับ เพิ่นเป็นห่วงเป็นใยมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้ย่างครับพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเฮาเบิ่งถ่านก่อนนะครับ เนี่ย ตอนนี้เอากันมาย่างแล้วนะครับพี่น้อง เฒ่าแก่ว่าให้ย่างว่าซั่น เดี๋ยวผมสิถามนายหัวนะครับพี่น้อง แต่ว่าหน้าเฒ่าเฒ่าพี่น้อง หน้าโกงอายุ
ครับ
สู้ๆ ครับพี่น้องครับ สู้ๆ นะครับ ย่างนะครับ เป็น เขาเอิ้นว่า อิหยังเกาะ ภูมิปัญญาอีพ่ออีแม่เฮาสมัยตะกี้นะครับพี่น้อง
ผมบอกอุบัติเหตุผมบ่ตาย ผมสิตายตอนย่าง
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับพี่น้อง ผมขออนุญาตพี่น้องครับ เปิดแฟลชนิดนึงนะครับ แฟลชฮุ่งบ่ตาหัว
บ่ ขอบเลยครับ
โอ้ โอ้ แฟลชบ่ทันได้ฮุ่งอยู่ โอ้ เพิ่มแสงนิดนึง โอเค ฮุ่งแล้วนะครับพี่น้อง ให้ถามจักบาทเนี่ย พี่น้องเฮาสงสัยว่า ก่อนสิเว้าสู่ทะเบียนรถสู่พี่น้องเฮาฟัง ให้ถามว่าช่วงนั้นพากันเฮ็ดหยังอยู่
พากันพักยกอยู่ครับผม
พักยกนี่หมายถึง
พักผ่อนครับ ขึ้นคันหนึ่งแล้วก็พัก
โอ้
เอาแฮงเพื่อจะขึ้นอีกคันหนึ่ง
สิขึ้นคันของเจ้า
แม่นครับผม
คันของตาแหล่น่ะคืออีเฒ่า
เต็มแล้วครับ
เต็มแล้ว เอาไปลงเคน
ครับ
คือเหลือของตาหัว บาดของตาหัวมาจอดรอ คือรอทีมงาน ทีมคีบ บาดนี้ตาหัวได้เอารถจอดหันหน้าไปทางพุ้น
หันหน้าลงเขา
ว่าง่ายว่าเป็นภูเขานะครับพี่น้องนะครับ คือล็อกเกียร์ไว้แล้วเรียบร้อย เจ้าล็อกเกียร์ใดตาหัว
เกียร์หนึ่งครับผม
ล็อกเกียร์หนึ่ง ล็อกเกียร์หนึ่ง เจ้าของไปนอนนั่งถ่าอยู่เถียงนา พากันกินข้าวแล้ว รอให้แดดอ่อนจักหน่อยซะก่อน อยู่นำกันจักคน
หมดทีมงานแล้วครับ จักคน ห้าคนครับผม
ห้าคน
ห้าหกคนครับ
ห้าหกคน บาดนี้มันเป็นจั่งใดฟังเสียงทีแรก
ฟังเสียงทีแรกมันก็เป็นปัด
คำว่าปัดนี่หมายถึงหยัง
คือคล้ายๆว่าเกียร์มันขาดออกจาก
เกียร์มันขาด
หลุดออกจากของเขาล็อก
โอ้ ออกจากหม่องเฮาล็อก
ปกติมันก็บ่เคยเป็นดอก
บ่เคยเป็น
ครับ
คือรถคันนี้ตาหัวขับ คือว่านี่ว่าเนี่ย คือเอาแต่แม่มาเด้พี่น้อง ลูก
แสดงว่าตอนที่รถมันนั่นสิไหลนี่ ตาหัวบ่ได้อยู่ในรถ
บ่
โอ้ พากันพักอยู่เถียงนา
แม่นครับ
เถียงนา
จอดรถไว้กลางไฮ่ แต่ว่ามันเป็น เอิ้นว่าเป็นภูเขา อันอวยมาทางอันเถียงนานี่มันเป็นค่อยๆ ค่อยๆลง โอ้ เสียงรถปัด
แม่น
ปัดแล้วมัน มันแล่นลงเลย
แม่นครับ มันปัดแล้วมันก็ค่อยย่อยย่อยลง เฮาก็ว่ามั้นบ่เร็วเนาะ
โอ แต่หัวก็เลยสิแล่นไปลัดเอารถสิไปเบรก
ผมแล่นมาเปิดประตูรถครับผม
โอ้สิแล่นไปสิ
เปิดประตู ที่กระโดดขึ้นไปสตาร์ทเพื่อสิหักพวงมาลัยออกไปทาง
โอ
โอ
อื่น
้
้เห็นรถมันแล่นลงมาเลยโชเฟอร์ก็เลยแต่หัวเป็นโชเฟอร์รถคันนี้ก็เลยสิแล่น
เพราะว่า
แม่นครับ
ขึ้นไปเพื่อสิไปเบรกรถ
วิเวก
ไปตั้งไปเปิดประตู มันบ่ทันแล้ว
อืม
มันบ่ทันแล้วมันไปฮอดกกกระเดามันบ่
อืม
ครับผม
ฮอดกกกระเดา
คือตั้งสติบ่ทันคล้ายๆครับบอกไงว่าคือเปรียบเทียบคันเรามีสติคือจั่งอาจารย์สมหวังแล้วเอากำขี้ดินทรายโพ
อันนี้คือความหมายว่า
มันโพบ่ทันมันไหล
คือความหมายว่า
อืม
สปิริตของเราเราเป็นโชเฟอร์
แม่นแม่นครับ
เราเป็นโชเฟอร์รถคันนี้
แม่น แม่น
แล้วบัดนี้เห็นรถ
รถแล่นไหล
จอดไว้แล้วเราคัดใส่เกียร์แล้ว แต่ว่าเบรกลงมันบ่ดีเห็นบ่
เบรกมันบ่อยู่
มัน เบรกบ่อยู่มันรถ
บ่ได้รองล้อ
บ่ได้ห้องล้อ
บ่ได้ว่าครับผม
อืม บ่ได้รอง
เพื่อสิเตรียมที่สิคีบรถโอ้คีบอ้อยขึ้นรถแล้ว
แม่น คือว่าไงว่านั่งเซามีแรงซื่อๆคันคือปกติก็คือรองล้อกัน
แม่นางเซามีแฮง โอ
ถ้าเป็น้รถบัสรถ10ล้อรถพ่วงคันจ่อดปั๊บเราต้องรองล้อเนาะในหัวเนาะ
แม น
ครับผม
แม่นนะครับเพราะว่าตามที่เคยขับรถมานำกันในหัวนี่
พอรถมันไหลแล้วมันแล่นลัดเพื่อสิไปเบรกรถมันผัดบ่อยู่
แม่นแล่นลัด แม่น มัน
มันเลยขัดใส่เราใส่กันกับต้นผักกระเดา
ต้นกระเดา <laughs> ต้นกระเดา
แล้วก็ใส่กับเถียงนาเอ
อืม
ก็สิ
อ
ได้คัดนี่ก็คือ มือดึงพวงมาลัยไว้ดึงเพื่อว่าสิไปหาเด็กน้อยซุมนั้น
โอ้ โอ้
สปิริตของโชเฟอร์
แม่น
ปกติคันแป๊บเดียวนึงคันบ่แม่นเราเป็นโชเฟอร์เราก็สิบ่แล่นลัด แต่ว่านี่เป็นรถที่เราเป็นโชเฟอร์เอง
เป็นรถแม่นรับผิดชอบนะครับแม่นต่างคนต่างแตกสานาโมซุมนั้นนะครับ
โอ้ แต่สารโมแล่นขึ้นมาลัดโชเฟอร์ก็แล่นลัดซุ่ม
อืม
เป็นโชเฟอร์ก็แล่นออกจากนี้จากเถียงนา
เออ
พอทุกคนอยู่ในเถียงนาเถียงนั่น
แม่นนะครับ
บัดนี้ก็เลยรถไปต่ำก็เลยเถียงนาก็มุนอับยับลง
แต่ว่าโชคดีแหน่จักหน่อย
โชคดี
คนบ่เป็นหยังหลายปานใดนะครับอีพ่ออีแม่คุ้มครองแฟนคลับ FC เราก็ถามมาอยู่เดะว่า
แม่น แม่น ถามมา
ให้อยู่ดีมีแรงตลอดปลอดภัยนะครับแต่ถามว่าตอนนี้เจ้าเจ็บไสในหัว
แม่น
เจ็บขาครับ
เจ็บขาเจ็บขาเอาไปโรงบาลแล้วเฒ่าแก่คือดูแลนำกันในหัวนี่ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานสมัยก่อนทุกมื้อนี้มาร่วมงานนำกันถือว่าเป็นน้องเป็นนุ่งนะครับ
แม่น แม่น ก็เลยเอาไป ตอนนี้ก็เฮาก็มาย่างมาหยังภูมิปัญญาชาวบ้านเพื่อสิได้
เอาไป แม่ภูมิปัญญาชาวบ้านเรานะครับนะครับ
เพื่อสิได้
แม่นครับ
คือว่าเพิ่นว่าน่ะคันบ่ได้ย่างมันบ่ส่วง
แม่นนะครับ
ต้องได้ย่างพี่น้อง
ทั้งหมอทั้งแพทย์เพิ่นก็ฉีดยาให้นะครับแต่ว่าเราก็ต้อง
บ่ได้ฉีดครับ
บ่ได้ฉีดบ่
ครับ
เพิ่นบ่ได้
บ่ไปฉีดบ่เป็นหยัง
บ่ได้ฉีดหยังครับ
ฉีดยา
โอ
ผม
โอ้เพิ่นบ่ได้ฉีดเฮาก็มาย่างเอา
้อะแสดงว่าแต่เพิ่นเอกซเรย์ให้บ่
เอ็กอยู่ครับผม
เพราะว่าตอนข้อยไปส่งกับพ่อมาดกับนายตักนั่นหมู่ข้อยก็ต้องได้มาเอารถขึ้น
บ่ เพราะอาจารย์ตายเป็นคนเอารถลงไปลงมาเอานายหัวไป
ว่า รถข่อยหมุนซ้ำก็ฟักไว้ทางหน้าแหม
พ่อใหญ่ตายฟ้าวหลายแล่นตำขี้หินจนว่ารถหยูดปูดเนาะฟ้าวน้ำลายเนี่ย
เอายากมื้อแลง หรือว่าคลิปนี้มื้อแลงผมก็สิเฝ้ากับแม่ลำเภากับพ่อมาดกับเสี่ยจิ๋ว
ทุกคนนั่นล่ะ
เฝ้านำกันนะครับ อยู่นำกัน ดูแลกันนะครับ
เพื่อสิให้แน่ใจซะก่อนว่า
แม่น
ตอนนี้เฮาปลอดภัย
เพราะว่าข่อยขับรถพ่วงมาเป็นได้ หัวข่อยขับเป็นแต่รถซาเล้งตอนนี้
ตอนนี้เหี่ยเราออกแล้ว
แม่นเพราะว่า
เหี่ยออกคือให้มันเลือด
แม่นนะครับ
กระจาย
เจ้าพริกใส่เด้อ นี่เด้เพื่อนร่วมเจ้านี่แหม ผู้มาเฝ้านำกันนี่แหม
โอ้ เป็นไงหมอ
อ้วน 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 นี่นี่ ผู้สิมาเฝ้านำกัน บักดื้อ บักดื้อ อ่ะ ดูแลกันไปนะครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับพี่น้องที่ถามไถ่มาว่าเป็นจังใด คือเหตุการณ์เป็นจังซี่ล่ะนะครับพี่น้องนะครับ
ขอบคุณครับ
บางครั้งคือมันบ่ได้เจ็บ แต่ว่าบางครั้งเหตุการณ์คำว่าอุบัติเหตุนะครับพี่น้องนะครับ อุบัติเหตุบ่มีผู้ใดอยากให้เกิด แต่ว่าบางครั้งสปิริตของโชเฟอร์ แม้กระทั่งผมนะครับ เคยขับรถใหญ่ เคยขับรถบรรทุกนะครับ ถือว่าเป็นน้องเป็นนุ่งในหัวนะครับ ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานนำกัน มาอยู่นำกัน ดีใจนะครับ บ่คิดว่าสิได้มาร่วมงานกันอีก แต่ว่าร่วมงานที่ไร่นะครับพี่น้อง ไร่โชคเฉลิมบุตร ข่อยฝากความหวังไว้กับเจ้าเด้หัว เจ้าต้องซอยข่อยให้มันแล้วเด้ <laughs> เอาอ้อยให้มันออกให้มันแล้วนะ เพราะว่าข่อยถือว่าเจ้าเป็นผู้หนึ่ง ถือว่าเป็นน้องเป็นนุ่ง เป็นเพื่อนร่วมงาน เฮาเคยร่วมงานอยู่นำกัน
ว่าแล้ว
นะครับ มื้ออื่น
งานตัดอ้อยสดมึงข้างเถียงไงนี่เป็นหยัง
ฮะ
อ้อยสดข้างเถียงนะ
<laughs> โอ้ย ข่อยสิตัดเองดอกกับพ่อไส้ ครับ กับแม่ยายเผากับแม่ยายนวย <laughs> แก่ไปขาย ร่วมด้วยช่วยกัน ขาดเหลือสิ่งใดเว้าสู่ข่อยฟัง เว้าสู่แม่ลำเภาฟัง ถ้าข่อยซอยได้ข่อยก็ซอย ถ้าซอยบ่ได้ข่อยก็ซอย แสดงว่าคือเฮาต้องซอยกัน ยกเว้นคือเรื่องเดียว เรื่องหัวใจ
เฮ้ย
<laughs> เผา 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 แม่นบ่
แม่นก็ได้
แม่นก็ได้ว่าซั่นนะครับ
แม่นก็ได้
นะครับพี่น้อง คลิปนี้เฮาถามแล้วว่า ต่างคนต่างบ่ได้อยู่รถ ถามไอ้หัวแล้ว ไอ้หัวว่า พากันนั่งเซามีแฮง พี่น้องเฮาว่าเป็นจังใดคือเป็นจังซั่น มันจังค่อยไหล อยู่เทิงภูพี่น้อง
รถมันแล่นเอง
แม่น
แต่ว่าสปิริตของโชเฟอร์เลยแล่นลัด คิดว่าสิไปหยุดรถ แต่หยุดบ่ทัน
บ่ว่าแต่หัวครับพี่น้อง ต่อให้ตายก็ต้องได้แล่นขึ้นใส่รถ เพราะว่าเจ้าของเป็นผู้รับผิดชอบ
ถ้าเป็นสปิริตคือความหมาย
แม่นครับ
ในหัวเรารับผิดชอบรถคันนี้
แม่นครับ
แม่นพี่น้อง
คือเว้าง่ายซะว่า อ้อยแปลงนี่เว้าสู่พี่น้องฟัง ภูล้วนๆครับพี่น้อง แม่น 50 ไร่
ภูผาขาว ภู
อำเภอผาขาว ถือว่าเป็นแปลงสุดท้าย
จังหวัดเลย
แม่นครับ เป็นแปลงสุดท้าย แล้วก็ตัดหั้นแล้ว แล้วสิงมมาศรีบุญเรืองเฮาประมาณจัก 30-40 ไร่ แล้วก็สิปิดหีบเนาะไอ้หัวเนาะ
ครับผม
ประมาณนี้นะครับพี่น้อง
ใกล้แล้วล่ะ ใกล้สิปิดหีบแล้วพี่น้อง
ใกล้แล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ต่างคนต่างเร่ง
เนี่ย ถือว่า
ทั้งโชเฟอร์ ทั้งผู้ตัด ทั้งผู้คีบ
แม่นนะครับพี่น้อง มื้อแลงเฮาก็ดูแลซ่อยกันไป ดูแลกัน ย่าง ต้องย่างครับพี่น้อง ภูมิปัญญาชาวบ้านอีพ่ออีแม่เฮานะครับ ถือว่าโอเค ขอบคุณสวรรค์ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณสวรรค์ที่ยังมีโอกาส
ยังมีโอกาสให้ได้ย่างกันนะ
ถ้าบ่ได้ย่างนี่มันยังสิมีความเสียใจไปกว่านี้
แม่น ฮ้อนแน่ก็อดเอาเด้อหัวเด้อ ข่อยก็อยู่นี่ล่ะ แม่ เอาถ่านมาใส่
เดี๋ยวไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
แจ่วขม
เอาแจ่วขม
ๆ เอาแจ่วขมๆ เดี๋ยวนี้เฮ็ดไว้แล้ว บ่แม่นเว้าเล่นนี่พี่น้อง
เฒ่าแก่ไปเอาเนื้อมาอัน
เบิ่งดูครับพี่น้อง
ตอนนี้เฮ็ดแจ่วไว้แล้วพี่น้องนี่ ไว้แต่กินย่าง
บ่ได้กินคนเด้
ตอนนี้เฒ่าแก่กำลังไปเอาเนื้อ
มานั่งเฝ้ากัน
มานั่งเฝ้ากัน มานั่งนี่กันเฮ็ดแจ่วไว้ท่า
แม่เอาถ่านใส่อีกนี่เด้อ เพราะว่าถ่าน
เอาใจเย็นๆ ไปเรื่อยๆ ให้เราคลายผ่อนคลายได้ไหมเนาะ
โอ้ นะครับพี่น้อง เอ้า คลิปนี้ถามไถ่โชเฟอร์เฮาว่าเหตุการณ์มันเป็นจั่งใด พี่น้องเฮาคงสิเข้าใจแล้วนะครับว่าบ่ได้อยู่เทิงรถ มันอยู่เทิงภู รถมันไหลลงเอง เบรกมันบ่ได้ฮองล้อ
ห่างกันเป็น 100 เมตรพุ้นเด้น่ะ กับรถน่ะ แล้วแล่นใส่น่ะ
แล่น
แล่นใส่รถน่ะเป็น 100 เมตรพุ้นน่ะ
ขี้หินโคโลขี้เหร่เลยพี่น้อง
ที่ว่าเห็นรถแล่น
แม่น
แล้วเลยแล่นลัด คิดว่ามันจะทัน มันผัดบ่ทัน มันเลยไปงัดใส่กันกับต้นไม้ก่อน
แม่นครับ
กับเถียงนาก่อน
แม่นครับ ขอบคุณอีพ่ออีแม่ ขอบคุณแฟนคลับ FC ช่องลำเภาตะลุวันพาเพลิน ที่ถามไถ่มานะครับพี่น้อง ไอ้หัวบ่เป็นผู้อื่นผู้ไกล เป็นเพื่อนร่วมงานสมัยขับรถนำกันอยู่รุ่งทิวานำกันกับอาจารย์ต่ายนะครับ ผมนี่สารพัดช่าง <laughs> นะครับพี่น้อง ที่ปรึกษาเป็นน้องนุ่ง ถือว่ามีประสบการณ์นำกัน อ้าว ขอบคุณ ขอให้ส่วงให้เซาให้หายได้เร็วนะครับ เอ้า คลิปนี้ส่ำนี้ ขออนุญาตพี่น้องเฮาปิดคลิป สุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู่คู่สู่คน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ที่จริงนี่